สวัสดีค่ะ Vogue Thailand
บายครับ
ตูค่ะ และนี่ คือ
What's in my bag ฮะ ของชิ้นแรกในกระเป๋าผมนะครับ ก็ ทั่วไปครับ ทุกคนต้องพกแหละ โทรศัพท์
ชิ้นแรกในเกมมีโทรศัพท์เหมือนกัน แล้วก็แน่นอนว่าต้องมี อุปกรณ์ไอทีค่ะ
อืม
ไอทีไหม
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
มีหูฟังกับ power bank
power bank ครับ แล้วก็ ไม่มีละ มีแค่นี้ครับ อุปกรณ์ไอที <laughs> มีสองอย่าง สมุดครับ สมุดจดฮะเป็นคนขี้ลืม เดี๋ยวนี้ต้อง คิดอะไรออกต้องรีบจดลงสมุด
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นกระดาษแบบไม่จดลงมือถือ
อืม นั่นดิ ไม่แต่รู้สึกว่าเวลาจดในสมุดแล้วมัน เหมือนเรามันเหมือนเราไม่ต้องเปิดหลายอย่าง
จำ
เราจดไปวันๆแล้วเราก็มันอยู่ในเล่มเดียวกันอะเคยลองจดโน้ตแล้วมัน กระจายกระจายไปมั้งชอบเขียนว่ะหลังๆชอบเขียน
ต่อไปของตัวลิปขาดไม่ได้
อืม
แบบบางทีออกจากบ้านไปแบบว่าหน้าสดๆก็ต้องทาลิปให้ดูมีชีวิตใช
สุขภาพดี โอเค
่
เข้าใจได้ต่อไปของผมครับแว่นกันแดดครับ เพราะว่า แดดมันจ้ามากๆครับ ประเทศนี้ขาดไม่ได้จริงๆ ถ้าใส่ถ่ายได้ผมใส่ถ่ายแบบ
และของตัวอันสุดท้ายแล้วอะ กล้องฟิล์มค่ะ
อืม ผมอีกอย่างหนึ่งครับ เหมือนกันเลย เพราะแดดมันจ้าครับเราต้องมีหมวกแล้วเราก็ต้องมีแว่น ครับผม
หมดแล้วของตัวหมดแล้วพี่ไว้หมดยัง
หมดแล้วเหมือนกัน มีไหมเนี่ยมันนึงนะ กระเป๋ารกซะด้วย มีนี่ เผื่อว่าเราอยากจะแบบว่าทำให้ชีวิตเรามันดูfashionable ขึ้นเรามีต่างหู พกไว้ในกระเป๋าครับผม หมดแล้ว
ค่ะและนี่คือ What's in my bag ของพวกเราค่ะ ของพี่ไว้ก่อน
ของผมจริงๆอันนี้ผม น่าจะนานมากแล้วเลย เราเคยซื้อเป็นสเวตเตอร์ครับสเวตเตอร์สีดำแขนยาวที่มีหัวใจแดงๆอันเนี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะแทบจะต้องมีติดบ้านกันอยู่แล้ว
ของตูน่าจะเป็นเชิ้ตค่ะเชิ้ตขาวแล้วก็มีหัวใจสีแดงเล็กๆแบบใส่ได้ everyday look ไปได้ทุกที่
คลาสสิก
ใช่ค่ะสิ โทรศัพท์กับหูฟัง
ถ้าไม่นับโทรศัพท์ของผมคือแว่นกันแดด
สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องฟังเพลง
ก็ได้อยู่หลังๆได้อยู่หลังๆพอเราอยู่กับเพลงเยอะๆเราจะเริ่มอยากไม่อยู่กับมันบ้าง <laughs> ใช่ กระเป๋าใบนี้ตอนนี้ใช่ไหมคิดว่าเป็นสมุดครับพอเราได้จดว่าทุกวันทุกวันเราทำอะไรแล้วเราแบบว่าเหมือนเรามีสแตมป์เราไม่ได้แบบว่า ลอยผ่านชีวิตไปวันๆอะไรเงี้ยรู้สึก happy กับสมุดเล่มนี้มากแล้วตัว ในกระเป๋าตอนนี้ชอบอะไรที่สุด
ก็น่าจะเป็นหูฟังแหละ
หูฟัง
พอรู้สึกว่าเป็นตัวช่วยเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่แบบ
อืมเข้าใจ
ออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ก็จะแบบฟังเพลงหรือว่า แอบใส่ไว้อะไรอย่างงี้
ว่าจะไม่ทักแล้วนะ
<laughs> แบบว่าเราเป็นชาว introvert ไงบางทีเราแบบก็จะใส่หูฟังเพื่อช่วยชีวิตเรา
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ100%ครับ ดีใจครับ ผม ไม่ได้ถ่ายแบบนานมากเลยอะไม่ได้ถ่ายแบบแบบนี่นั่งเมื่อกี้นั่งคิดเลยว่าไม่ได้ถ่ายแบบกี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้จริงๆก่อนมาก็ตื่นเต้นแบบเอ๊ะต้องโพสท่า
ตื่นกล้องเปล่าตื่นกล้อง
ตื่นกล้องนิดนึงต้องโพสท่าไงว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้ทำงานกับตูนานแล้วเลยครับก็ขอบคุณโวขอบคุณ อามีมากๆที่แบบว่าพาพวกเรากลับมาเจอกัน
มี เหมือนกันนะคะก็ดีใจที่ได้กลับมาขึ้นปกโว้กนะคะพร้อมกับอามีด้วยแล้วก็กลับมาเจอพี่ไบร์ทนะคะ ตะกี้ก็คุยกันว่าน่าจะ 2 ปีได้แล้วที่แบบไม่ได้เจอไม่ได้ทำงานด้วยกันใช่ค่ะดีใจแล้วก็คิดว่าแฟนๆก็น่าจะดีใจเหมือนกันที่เห็นเรากลับมาเจอกัน
อืม เออไม่ได้เจอไม่ได้ทำงานด้วยกัน ครับ อืม ติดตามผลงานได้ทาง IG bbrightvc นะครับ ตอนนี้จริงๆทำหลายอย่างอยู่มากเลยครับ จริงๆก็มีถ่ายแบบผลงานการแสดงอยู่ด้วย บอกอะไรมากไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวจะโดนฟ้องนะฮะ แล้วก็งานเพลงก็ยังทำอยู่ครับ ยัง explore ตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้ในเวอร์ชันที่ ผ่านการคัดกรองมาแล้วจริงๆ ครับ
ของตูก็มี Scarlet Heart Thailand นะคะปีหน้าตอนนี้ถ่ายไปแล้วเปิดกล้องแล้วค่ะ เปิดกล้องแล้วแล้วก็คาดว่าจะได้ดูกันปีหน้านะคะแล้วก็มีผลงานการแสดงอีกแต่ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นงานอะไรก็ยังไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะคะ
อืม